ชื่อหวานหวานค่ะ อรุณภาพานิจจรูน ปัจจุบันเป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียสวีทหวานหวาน หวานเคยเป็นนักแสดงช่อง 3 ค่ะ พิธีกรรายการสีสันบันเทิง แล้วก็ปัจจุบันเป็นอินฟลูเอนเซอร์ automobile bicycle แล้วก็ anti aging ค่ะ สำหรับกีฬาจักรยานนะคะ หวานปั่นมา 13 ปีได้แล้ว ก็ตั้งแต่เล่นละครเรื่องแรกเลย จนถึงปัจจุบัน ก็ถือว่าเป็นกีฬาที่รักมากๆ จักรยานนี่ถือว่าเป็นกีฬาที่ให้ความสุขหวานเลยค่ะ คือมีความสุขทุกครั้งที่ได้ออกไปปั่น ไม่ว่าจะเป็นแบบ เมืองไทยเมืองนอกเนาะ แล้วทุกครั้งที่ไปอ่ะมันก็จะได้เพื่อนใหม่ๆ เพื่อนที่แบบบางครั้งเราเจอกันอ่ะเราอาจจะไม่ได้คุยเรื่องเดียวกัน แต่พอเราอยู่บนอานจักรยานปั่นไปด้วยกันอ่ะมันคลิกเลยทันที แล้วก็หลายคนก็ยังเป็นเพื่อนที่แบบ keep in touch กันจนปัจจุบัน แล้วจักรยานเนี่ยถือว่าเป็นกีฬาที่เอาเราออกจากป่าคอนกรีต หมายถึงเวลาอยู่ในกรุงเทพเนาะ มันก็จะเป็นสิ่งแวดล้อมของเมืองมากๆ แต่พอเป็นจักรยานเนี่ยเราสามารถอุ๊ยเดี๋ยวเราไปเขาใหญ่ เดี๋ยวเราไปเชียงใหม่ เดี๋ยวไปกาญจนบุรี เดี๋ยวเราไปภูเก็ต ซึ่งแต่ละสถานที่อะค่ะมันก็มี route ที่เป็น hidden gem ที่บางอันน่ะแค่จักรยานเท่านั้นที่ไปได้ รวมถึงจักรยานเป็นกีฬาที่ต้องบอกว่า ปั่นได้ตั้งแต่เด็กจนแก่ คือหลายคนถามหวานหวานจะบอกว่าจักรยานกับว่ายน้ำเป็นกีฬาที่ถ้า fitting ดีนะ ไม่ได้แบบใช้ไซส์ที่ผิดอะไรอะเป็นกีฬาที่ปั่นได้จนโหคุณอายุ 80-90 เลยแบบนี้ค่ะ ถ้าเพิ่งเริ่มปั่นนะคะ แนะนำเลยว่าครั้งแรกมันจะเป็นเรื่องชั่วโมงบิน ปั่นแรกๆมันจะมีความเมื่อย มีความไม่ชินเพราะ position จักรยานมันไม่ได้ position ที่เราแบบนั่งปกติหรือว่าเดินหรือว่าวิ่งใช่ปะแต่พอเป็นจักรยานมันอาศัยการแบบคุ้นเคยกับการก้มแบบนี้อันแรกเลยคือชั่วโมงบิน ต่อมาก็คือเรื่องการแบบเล่น weight เฉพาะจุด เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นต้นคอเอยหลังล่างเอยอย่างเงี้ยหวานก็จะแนะนำว่าเออลอง plank ฝึก plank เริ่มจาก 20 วิ 30 วิ 40 วิอะไรประมาณนี้ฝึกให้core muscle มันแบบสามารถคงทนได้กับ position ที่เราอยู่บนจักรยาน มันจะได้ทำให้เราอะไม่เจ็บปวดแล้วก็ฟื้นตัวเร็ว รวมถึงการหา inspiration เหมือนว่าก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราคิดถึงเรื่อง performance ตลอดเวลาหวานว่ามันจะเครียด ถ้าเราคิดว่าแบบโอเค วันนี้เราจะปั่นไปร้านกาแฟ วันนี้จากจุด A ไปจุด B มันจะมีสถานที่ถ่ายรูปสวยๆ อะไรประมาณนี้ มันก็เป็น motivation หรือแรงบันดาลใจที่ทำให้เราอยากเอาตัวเองออกไปปั่นข้างนอก ถ้าจักรยานที่ใช้บ่อยที่สุดคือเสือหมอบค่ะ เพราะว่าเวลาไปกับกลุ่มก็จะปั่นเสือหมอบเป็นหลัก มันไปได้หมดไง จะไปทั้งเขาก็ได้ทั้งเรียบก็ได้ใดก็ได้ แต่ถ้าใจเลยอ่ะชอบ time trial เพราะว่าเป็นคนชอบความเร็ว และชอบ position ที่มันแบบ มันลู่ลมหวานว่ามัน feel good เวลาที่เราแบบส่งพลังจาก body ของเราไปสู่ขาไปสู่ pedal แล้วมันพุ่งไปได้เร็วมากๆเนี่ย แล้วมันก็เป็นการ track performance ที่ดีมากๆด้วย ต้องบอกว่าเวลาที่ใช้ Shimano อ่ะหวานรู้สึกมั่นใจ พอมั่นใจปุ๊บอ่ะมันจะสามารถ enjoy การปั่นได้เต็มที่หวานว่ากีฬาที่ใช้ความเร็วทุกอย่างมันมีความเสี่ยงใช่ไหมกีฬาจักรยานก็เป็นหนึ่งในนั้น เพราะฉะนั้นถ้าอะไรที่มันต้อง เร็วรวดเร็ว precise อะอุปกรณ์มันต้องแบบตอบสนองได้ทันทีแล้วก็แม่นยำมาก ซึ่งตรงเนี้ย Shimano ตอบโจทย์หวานรวมไปถึงในเรื่องความปลอดภัยคือมันรู้สึก safe เวลาที่ใช้แบรนด์นี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกนิดนึงคือเรื่องความขิง เวลาที่คนเขามาถ่ายรูปรถเราอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบอู้ you ใช้ DuraAce ก็จะเป็นเรื่อง branding แล้วก็สวยงามด้วย ถ้าเอาชอบสุดใช่ไหมคะ การเปลี่ยนเกียร์เร็ว แล้วก็แม่นยำ แล้วก็มีความนุ่มนวลเงี้ย จริงๆมันแล้วแต่คนเนอะ feeling ว่าจะชอบความแบบ ป๊อกแป๊กอะไรขนาดไหน แต่ถ้าส่วนตัวหวานหวานว่ามัน เวลามัน smooth แล้วมันทำให้เรามีสมาธิดีอะเหมือนเรากำลัง in the zone หรือว่าเมื่อก่อนถ้าเป็นแบบช่วงที่แข่งขันใช่ปะเหมือนทุกอย่างมันจะต้องแบบ นิ่งเงียบ ที่สุดอะไรเงี้ย พอมันมีความ smooth ของการเปลี่ยนเกียร์ มันก็ทำให้สมาธิของเราไปจดจ่อกับการปั่นได้สูงที่สุด ที่สำคัญเลยอันนึงก็คือเรื่องเบรกค่ะ เบรกนี่เป็นอะไรที่สำคัญมาก เพราะว่าเวลาเราจะใช้มันก็คือเวลามันมีเหตุการณ์ฉุกเฉินถูกไหมหรือเวลาที่เราต้องการหยุดอะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นมันต้องได้ดั่งใจ เบรกปุ๊บต้องมาเลย อันนี้ก็เป็นจุดที่ชอบมากของ Shimano ค่ะ ที่การเลือกหวานว่าแล้วแต่ความชอบเลย หรือว่าอาจจะเป็นการแบบค่อยๆเริ่มก็ได้ ถ้าเพิ่งเริ่มปั่นอาจจะเริ่มที่ 105 หรือ Ultegra พออยากอัปเกรดก็ไป DuraAce อย่างเงี้ยค่ะ หรือจะข้ามขั้นไป DuraAce เลยก็ได้ อย่างตัวหวานเองอ่ะหวานเลือกสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นหวานเลือก DuraAce ชอบที่สุดค่ะ basic พื้นฐานก็เรื่องการทำความสะอาดเนาะ เวลาเราไปปั่นไปออกทริปมา หรือว่าถ้าเวลาโดนน้ำเราก็ต้องใส่ใจเขาเป็นพิเศษ ดูแลความสะอาดเขานิดนึง รวมถึงเวลาปั่นเสร็จอะค่ะ เพื่อยืดอายุการใช้งานของโซ่ก็ต้องตั้งเฟืองให้แบบไม่โซ่ตึงเกินไป นะคะ ในส่วนของ Shimano หวานก็มองว่าจริงๆแล้วเป็นอุปกรณ์ที่แบบถ้าเกิดสมมติมีอะไรที่ต้องซ่อมแซมหรืออะไรเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบหาง่ายมากๆ แล้วก็ช่างทั่วประเทศไทยเนี่ยคุ้นเคยดีรู้จัก อย่างร้านที่หวานเอาไปดูแลประจำอะค่ะก็คือ Hero Bike ที่มี Shimano Service Center เขาก็จะดูก่อนไปออกงานหรือไปออกงานแล้วกลับมา หวานก็จะให้ดู overall ว่าแบบจักรยานเราโอเคไหม 100%ไหม อย่างแรกเลยคือความมั่นใจไว้ใจได้ ถ้านอกจากนั้นนะหวานว่าแบรนด์ด้วยความที่เขาอยู่มานานมากเป็นร้อยปีอะค่ะเขามีความเชี่ยวชาญแล้วก็ชำนาญมากๆ เพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันออกมาจากแบรนด์ Shimano มันคือบอกได้ถึงคุณภาพที่สูงสุด รวมไปถึงในเรื่องความแม่นยำเนาะอย่างที่หวานบอกไปว่าหวานชอบการเปลี่ยนเกียร์ที่มันแบบทันทีทันใดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วสุดท้ายก็เรื่อง look image ในความ luxury มันก็คือความขิงอะเพราะอย่างถ้าเอาแบบขั้นตอนปกติเลยนะ เวลาไปจอดจักรยานปุ๊บอะเขาจะเดินมาดูก่อนว่าแบบเอ้ยใช้ชุดเกียร์อะไร เขาจะอู้ DuraAce แล้วก็ถ่ายรูปไป อะไรประมาณนี้เขาจะมาแซวๆว่าแบบว้าวใช้ DuraAce เนี่ย อะไรประมาณนั้น
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหวานๆมากเลยนะครับที่มาแชร์ข้อมูลกับทางHAH HONG ของเราครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ